สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องน้องบัวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เรามีเมนูนำเสนอ
น้องบัวคือเก่า ป้าโทนาคือเหลือมเถอะบัด
ต้มยำปลากะโพงเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เอามาต้มยำปลากะโพงสดแจ่วเนาะ
ทางนี้ลูก เออทางนี้ สวัสดีครับ
มาสวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาปล่อยก่อน สวัสดีครับก่อนสวยๆ
เร็วสวัสดีครับนี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
่
เออ
สวัสดีครับงามแท้ๆ
ยังติดใจกับเปลือกมะนาว
พ่อแม่พี่น้องมากินต้มยำปลากะโพงนำน้องบัว
ดู ดู
แม่น้องสิงคือเก่าเนาะ ก่อนสิไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง
กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเนาะ อย่ามาลงมือกินกันเลยพ่อแม่พี่น้อง
สดแจ่วคือเก่าได้พี่น้อง
มาจวดสดแจ่ว
โอ้หน้าคือดำแท้ หน้าไม่สวยเลยวันนี้
<laughs> สดแจ่วหอน สดต้มยำเนี่ยหอนๆ จวดจาดขนาดเลยเนาะ ข้าวเหนียว ห่อหนึ่งใหม่ๆหอนๆเลย
อ้าว
จวดแจ่วเลยพ่อแม่พี่น้อง
แซ่บพี่น้อง ครับผมแห้งพี่น้องสด
สดแท้สดหวาน
งานในงานสดเด้
เอาใส่เห็ดนำ ใส่เห็ดนางรม นางรมหลวง
เฮ็ดกับเฮ็ดอันนี้แกงกินแซ่บเนาะ
ถึงใจขนาด ค่ะ แต่ว่ามันจะแก่หน่อยหนึ่ง ซื้อมาจากตลาด
ขาอ่อนแต่บ่อ่อนเนาะ มันต้มปลาหอมขางบ้าน อย่างเนื้อสุดเป็น
ข้างบ้านเขาเห็ด ต้องกินหอมขนาด
หอมเลย เจ้าย่างเนื้อ น้องซิ่งตื่นเนาะ
จะเบิ่งน้องทิ้งอ่ะ
ตื่นแต่เช้ามัน ยังกลนอยู่
เบิ่งพอแบบน้องน้ำสดแจ่ว ทั้งหลายเขาจับเนาะ ทั้งนี้สด สดแจ่วนี่ห้ามสมัครห้ามจาม เพราะฉะนั้น
ห้ามพลาดได้พี่น้องห้าม
ห้ามพลาด ลุกบ่ขึ้นเลยแหล้วเนาะ
ต้อง ผู้เชี่ยวชาญสด
นี่
ใครบ่เคยสดอย่าไปเทียนสดเด้อพี่น้อง ทำบิ๊กกับขึ้นผู้ดังว่าจนอยากตาย
เบิ่งน้ำสังเกตน้ำ
ฝนตกตั้งแต่วันที่ 7เนาะ ตกแบบบ่เมินหูเมินตาเลยเด้อ เมินหูเมินตาบ่ขึ้นเลย ตกแห้งอีกต่างหากเด้พี่น้อง
เบิ่ง ปลากระโพงก็มีแต่กลางดอกเนาะ
หัวมันพี่น้อง
หัวต้มหัวมันพ่อแม่พี่น้อง
ต้มหัวมันน่ะแซ่บเด้พี่น้อง
ต้มหัวมันแซ่บเนาะ
แซ่บ
เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง
มา
เบิ่ง เอาสิตักอีกเนาะ
ถ้วยที่สอง
ถ้วยที่สอง สดแต่น้ำพ่อแม่พี่น้อง
กินแซ่บเป็นหยังก็แซ่บพี่น้อง
เบิ่งเอาถ้วยมาใกล้ๆเลยเนาะ เพื่อความสะดวกสบาย
ภาวนาอยู่พี่น้องให้พ้นบ่ให้พ้นตก มันตกหลายมันก็แสบพี่น้องโอ้
นี่ มาจวดอีกเนาะ
ยาวพี่น้องยาว
ยาวกันต่อ แจ่วว่าจิเบิดถ้วย ฮ้อนๆยังฮ้อนอยู่เด้ บ่แม่นว่าอันนั้นได้เนาะยังฮ้อนอยู่ลืมให้เบิ่งบ่แม่นพี่น้อง มาเขียบ
เขียบใหญ่เนาะเกิดมาก็บ่เคยเห็น
มาเขียบใหญ่โพดโพเรียรอเนาะ โพ
จนที่จำหัวพี่น้อง
มันเหลือม มันเหลือมเนาะ จะจำหัวหน่อย จำหัวหน่อย
โอ้ย
ซ้ำมาเรื่อยผมแม่พี่น้อง ได้อยู่หวัง2 โล
ใหญ่กระโพใหญ่โพอันนี้ครึ่งหนึ่งได้พี่น้อง
กินครึ่งหนึ่งได้นี่นะ คุณยายหายมาเนาะ ยายกินบ่ไหวใหญ่เกินว่าจัน
หวานกับหวานแต่ได้พี่น้องเอ้ย แซ่บก็แซ่บแต่พี่น้องเลย
สดน้ำแซ่บโพดโพ มาฟังเสียงสดน้ำผมแบบนั่ง มันขึ้นแห่งแซ่บเขาดึกๆเนาะ เสียงใด ได้น้ำ
นั่งอยู่ข้างๆบ้านอยู่นะ
ปรับน้ำ แต่บ้านเฮาเอิ้นใด
ได้ปั๊มน้ำบ่
กางไว้เลยว่ะ
ต้มใส่มะขามหน่อยพี่น้องเอ้ย เบิดเท่านั้นเลย สดหอนๆ
เฮ็ดเฮากับสีอีกเอา
น้องบัวว่าแซ่บกว่าหั่น
นี่ มันอ่อนเนาะเอาสีเอามันจะอ่อน ถ้าว่าหั่นเอากับเราไผ่หมักหยำกุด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 กะหั่นนะหั่นเอาเนาะ เฮ็ดมันใหญ่ดอกใหญ่ดอกสำแขนนี่พ่อแม่พี่น้อง
ทำพี่น้อง
บ่ได้มาให้เบิ่งเนาะ เฮาบ่ได้เห็นให้เบิ่งมื้อนี้
มาไม่ซื้อมาฝาก FC
น้องซึมก็ว่า
เกี่ยวกับคุณยาย
นำคุณยายอย่าง
เราย่างเป็นเลยนะ เราย่างหอบที่ ย่างเริ่มหันแหละ ย่างอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น โอ้โห ว่าสดน้ำ อีพ่ออีแม่เอ้ย
อืม
นัวนัวพี่น้อง
ปลากะพงเนาะโคตรแซ่บเลย
แซ่บ
ปลามันนัวพ่อแม่พี่น้อง
ถืกพี่น้องเอ้ย อยู่แมคโครให้เขาเจ้าเฮ็ดให้เรียบร้อย ถืกพร้อมพี่น้อง ซื้อโตหนึ่ง 4-5 โล แล้วเขาเจ้าก็เฮ็ดให้เรียบร้อย แยกเนื้อแยก
คักเนาะ
หัวคักคัก
คักมาเรียรอได้ผู้ขายก็ได้ นี่พ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
โอ้พี่น้อง ขาวจนอยากเบิดติบ
ขาวจนสวดติบเนาะ จนสิเบิดติบนี่ อันนี้ก็เหลือน้ำแค่น้อยนึงเนาะ
นี่มะเขียบพี่น้อง
มาเขียบ ได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้ละเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบัว
คือเก่า
แม่น้องซิงเนี่ยได้พี่น้อง เห็นบ่
สองคนเฮาเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แต่สิฮอดฝันฟังคือเขาเจ้า
พยายามต่อไป
เอาไปเฮ็ดไปเรื่อยนะพี่น้อง ซีเรียส พยายาม ความพยายามใส่ความสำเร็จต้องอยู่หั่นแหละ เฮ็ดไปเรื่อยๆ
บ๊ายบายเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มีความสุขกับสิ่งที่เราทำ ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณเด้อ